อันนี้เป็นนกผมแต่งนะผมไม่ได้แต่งเองนะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เดี๋ยว แป๊บนึงนะ
Protect those don't get on my
ใส่ชุดกากไปนะครับอันนี้สายเติมหรือสายฟรีก็ไม่รู้ นี่ผมเติมเอานะ เดี๋ยว กดผิด เดี๋ยวรับของอันนี้ก่อนนะครับ เช็คอิน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ถึงตัวก่อน ง่วง เรียกสิ่ง กดนี้ไป เรียกว่า เรียบร้อยแล้ว กล่อง นี่ จริงๆแล้วหัวเดี๋ยวผมจะเล่นอะไรมาป่าเดียวได้
Tough and rough.
ที่แบบ แน่นอน
That's the way. Tough and rough. That's the way. Tough and rough. That's the way.
ขออภัยในเสียงทีวีด้วยครับผม นอนอยู่หน้าทีวี นอนอยู่ หน้าตู้มัน ฮะไม่เรียกปืนว่ะเอาใจผมก็ไปกันไป ตอนคลิปตอนแรกๆอะครับ ตอนนั้นผมแพ้ยับเลย ตอนนั้นผมอยู่ป.2 เป็นกากไงตอนนี้ผมอยู่ป.4มาแล้ว โอ้ เดี๋ยวผมก็ไม่ไปเลย มันเป็นจอกก็ได้ เยอะแยะ โอ้ ไม่ไหวครับไม่ไหว ไม่เลย เราอ่อนให้มันไปก่อนอ่อนให้มันไปก่อน มา จริงนะตอนนั้นไม่ต้องครับ ปืน AUG อย่างเดียวปืน AUG มาดิ เจ็บเจ็บ ปะเข้าไป57นี่เราแตกเลย หัวแตกครับ อ้าว เล่นสายงัดหัวว่ะ เล่นดีสื่อป่ะครับ ตอนนี้ผมจริงนะ ตอนนั้นผมเอาดีเซลงัดหัวเพื่อนผมครับ อ่ะอยู่นั่นเอง โอ้ย โทรศัพท์ผมแหลกครับ ไม่ได้แต่ตอนนี้ผมเอาจริงแต่ก็ไม่เอาจริงสักที ตอนนี้ผมเอาจริงแล้ว พูดอีกแล้วอะไร มาดู ไม่รู้ ว่ามันอยู่ไหน เนี่ย มาดิ ตั้งแต่วอลเลย ทุกคนตั้งแต่วอลเลย เอ๊ะ What? เอาซ้ำศพยังไม่ทำอะไรเลยนะ โถ่เอ้ย มาดิ ตอนนั้นเพื่อนผมบอกว่าเล่นสมัย เล่นสไนแล้วทำไมไม่กลับ อ่ะ ดูกูเล่นไว้ด้วยเพื่อน ดูไว้ โอ้ทำไมโทรศัพท์แหลกจังวะ มาเลย เลย เออตั้งรัวติด ดันล้อดันล้อ ล้อดันล้อ ปะ เก็บก้อนดูไป เก็บก้อนดูไป ไม่ได้เอง ไม่ได้